ยิ้มแล้วก็มีเมตตา
ค่ะ
แล้วก็ตอนที่เล่นละครกันก็ยังจำได้แบบท่านก็เหมือนสอนเราอ่ะเราตอนนั้นเราเหมือนเราแบบเด็กใหม่ๆแล้วเราเพิ่งเพราะทวิภพมันก็นานแล้วเนาะแล้วก็เจอตอนนั้นเราอะเกรงก็ว่าจะเกรงเพราะว่าหนูไม่เคยเจอไม่เคยได้เล่นกันแบบนี้เลยอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ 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 ค่ะ
ก็จะเกรงได้บอกไม่ต้องเลยหนูกบไม่ต้องนะอะไรอย่างเงี้ยสบายสบายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นสนิทสนมชวนตอนหลังมีไปเจอกันที่บ้านไปนั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 ค่ะ เออๆอุปนิสัยส่วนตัวเวลาที่ไปนั่งคุยกับท่านท่านเป็นยังไงบ้างพี่กบ
ง่ายๆคุณยายจะเป็นคนง่ายๆแล้วก็สบายๆค่ะคือแบบ
อืม
ใจดีอ่ะเราต้องเรียกว่าคือคำว่าใจดีคือแบบยิ้มสดใสไปก็ยิ้มแล้วก็คุยอย่างเงี้ยคือน่ารักมากอะค่ะ
อืม เรื่องที่คุยกันบ่อยๆเลยคืออะไรพี่กบ
คือตอนนั้นจะคุยส่วนใหญ่จะเป็นถามเรื่องสารทุกข์สุขดิบเป็นยังไงกบเป็นยังไงบ้างทำอะไรอยู่เล่นละครเรื่องอะไรแล้วตอนนี้มีงานไหมอะไรอย่างเงี้ยจะถามแบบนี้
ค่ะ ค่ะ การมีคุณยายมาอยู่ในชีวิตของพี่กบนี่เป็นการมันเป็นยังไงบ้างพี่กบมันเติมเต็มพี่กบยังไงบ้าง
คือส่วนหนึ่งก็บอกว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพแล้วก็นับถือนะคะแล้วก็เป็นบุคลากรในวงการแสดงของพวกเราที่วันนี้อย่างมาส่งคุณยายในความรู้สึกเราก็บอกว่ามันเหมือนขนลุกเบาๆแล้วก็จะบอกว่า คือรู้แหละว่าวันหนึ่งทุกคนก็ต้องไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่รู้สึกแบบเราก็ไม่ได้อยากสูญเสียคนดีๆเก่งๆอย่างคุณยายที่พวกเราจริงๆอันเนี้ยอาจจะเป็นเด็กรุ่นหลังซึ่งมาเจอคุณยายหลังมากน้อยมากอย่างกบอะเจอมาแบบเฮ้ยเราเริ่มเข้าวงการมาตั้งแต่อายุ19อะไรเงี้ยมันก็ยังมีความรักความผูกพัน กันมาเรื่อยๆจนมาถึงวันนี้ค่ะที่ไม่มี
สำหรับพี่กบเองตอนที่แบบรู้ข่าวแรกๆเลยจนถึงวันนี้พี่ความรู้สึกของพี่กบลึกๆเลยเป็นยังไงบ้าง
คือด้วยความที่กบรู้จักกับหลานคุณยายที่จะเจอกันบ่อยแล้วก็จะทราบข้อมูลมาตลอดว่า
ค่ะ
ค่ะ
คุณยายมีอาการเป็นยังไงบ้าง1 2 3 4นะจำได้ว่าครั้งสุดท้ายก็คือจะไปเจอที่บ้านแล้วก็ยังได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะและหลังจากนั้นก็จะคุยกับหลานเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็บอกจะมาเห็นเล่นละครล่าสุดยังบอกโอ้เก่งจังเลยเราก็ยังบอกสุดยอดมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็ยังบอกยังชื่นชมว่ายังสามารถที่จะกลับมาเล่นละครได้ถึงแม้จะเป็นเรื่องสุดท้ายของคุณยายตอนนั้นเรื่องพรหมลิขิตหรืออะไรสักอย่างอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ท่านเข้าออกโรงพยาบาลเสมอๆบ่อยเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออก
คือช่วงที่เข้าโรงพยาบาลต้องบอกว่ากบอาจจะไม่ได้ไปเรื่องเข้าเรื่องออกกบไปคือไปเจอที่บ้าน
ค่ะ อืม
ไปเจอที่บ้านพออย่างที่หลานมาคุยกันบอกว่าก็จะไปเจอที่บ้านมากกว่าค่ะใช่
อืมท่านบ่นบ้างไหมครับว่าแบบเจ็บเดี๋ยวปวดหรืออะไร
กบไม่เคยได้ยินท่านบ่น
ค่ะ
ท่านแค่จะพูดเหมือนคนที่บอกว่าเหมือนเราคนแก่คืออายุมากขึ้นเราอายุมากขึ้นเราแก่แล้วมันก็คงไปตามวันตามเวลาของมันเนอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้เคยได้ยินบ่นถึงว่าเราเจ็บเราไม่สบายเราเปิดไม่ได้ยินคุณยายบ่นให้ฟังอย่างที่บอกเวลาคนแก่เวลาเจอคนที่ไปหาไปเยี่ยมเขาก็จะเป็นอีกฟีลหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย
อืม อยากให้เราสบายใจด้วย
คิดว่าอย่างนั้นน่ะคือเหมือนกลายเป็นว่าถามสารทุกข์สุขดิบเรามากกว่าว่าเป็นยังไงอะไรประมาณไหนอย่างเงี้ยค่ะ
เออๆ ค่ะ วันนี้มาส่งท่านพี่กบบอกอะไรกับคุณยายบ้างคะ
เมื่อกี้กบก็บอกว่าสิ่งใดที่กายวาจาใจคือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เรา ล่วงเกินท่านอย่างตั้งใจหรือว่าไม่ได้ตั้งใจก็แล้วแต่เงี้ยขอให้คุณยายอโหสิกรรมให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าให้คุณยายเดินทางไป อยู่บน สวรรค์ไปเป็นนางฟ้าไปสร้างความบันเทิงเนาะไปสร้างความสุขไปสร้างรอยยิ้มคุณยายอาจจะเจอ พวกพี่น้องเราแล้ว พี่น้องในวงการของเราแล้วก็ได้อยู่ด้วยกันได้เห็นกันก็จะมีความสุขอีกแบบหนึ่งเพราะเราก็รู้ว่าวันหนึ่งเราก็ต้องไปเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบอย่างในวงการบันเทิงล่ะคะคุณยายเป็นยังไงบ้างครับพี่กบ
คุณยายเป็นต้นแบบของวงการบันเทิงที่ดีแล้วก็ที่มีคุณค่ามากๆในการทำงานนะคะแล้วก็การรับผิดชอบงานการตรงต่อเวลาแล้วก็ถึงบอกว่าต้นแบบเนี่ยมันมีหลายอย่างนะคะคือบางคนมีเป็นต้นแบบในความรับผิดชอบหน้าต่อหน้าที่มันก็เหมือนคุณยายเนี่ยมี cover เกือบทั้งหมดคือเราไปกองหรือทุกครั้งเราก็เห็นคุณยายนั่งรอนั่งคอยไม่พูดไม่บ่น ไม่มีอะไรคือ อย่างเงี้ยคือเป็นไม่ได้แบบอะไรอะไม่มีทำไมมาตั้งนานแล้วไม่ได้ไม่มีนั่งยิ้มเงี้ย ใครเดินผ่านเพราะเวลาเดินผ่านก็จะ เราก็จะต้อง เหมือนเราจะวิ่งไปเข้าฉากอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นแบบแล้วก็ นี่คือสัญลักษณ์ที่เราจะเห็น ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
เอาหลานถ่ายหน่อยค่ะ ขึ้นไปอีกหน่อยสิลูกสูงสูง เออเออเออ สูงขึ้นไป สูงลูกสูง อ่ะลูกขยับมานี้
นี่ไม่ดูกล้องหน้า เอาไปพอดี กล้องหน้าอยู่ไม่ดูกล้องหน้า ไปดูกล้องขึ้นมาลูก